มาเปิดดูนะคะ ว่า Yoghurt ที่ทำเมื่อคืนนี้ จะ เป็นไหม เป็นไม่เป็น ตื่นเต้นค่ะ แอนแอน ตอนเช้ามันเหลวค่ะ แต่รสชาตินี่โอเคค่ะ รสชาติเป็นแบบ Yoghurt เลยค่ะ มีความอร่อย มีความ หวานนิดๆจาก นมข้นนะคะ แล้วก็ มีความเป็น Yoghurt อะค่ะ ก็คือเปรี้ยวๆหน่อยๆอะค่ะ แต่ตอนนี้ดูสิว่า หน้าตาจะเหมือน Yoghurt ไหม เพราะตอนเช้ามันเหลวอะค่ะ ก็เลยต้มน้ำใส่อะค่ะ ก็เลยต้มน้ำร้อนใส่เข้าไปในลังนี้ค่ะ เพื่อเพิ่มอุณหภูมินะคะ พอเปิดออกมาจ๊ะเอ๋ ได้กลิ่นของ Yoghurt ค่ะ เดี๋ยวดูซิดูซิหน้าตา ว้าว เห็นยังไงนะ ว้าว ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นเลยอะค่ะ เป็นค่ะ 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 นี่แหละ เป็น Yoghurt ค่ะ ปริมาณนมลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าใส่2ลิตร8ถุง อาจจะใส่สัก5ถุงก็ได้ค่ะ ต่อ Yoghurt 1ถ้วยนะคะ มันอาจจะแบบ เหลวไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ นี่น้ำร้อนใส่น้ำร้อนตอนเช้าอะค่ะ เพื่อที่จะให้ความร้อนเพิ่มอุณหภูมิ ให้จุลินทรีย์ มันได้ทำงาน ว้าว ดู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 ถ้วยนี้นะคะ เป็นค่ะ เป็นค่ะ เป็นเนาะ ตกลงเป็นนะคะ เป็นจ้า เป็น Yoghurt อยู่ค่ะ เดี๋ยวถ้วยนี้จะไม่แตะนะคะ เดี๋ยวใส่ตู้เย็นเอาให้ น้องสาวให้คุณแม่ทาน อันนี้จะทานเลยค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ว้าว อร่อยค่ะ เหมือนที่เซเว่นเดียเลยค่ะ มันมีความเนียน มีความเนียน มีความนุ่ม มีความหอม หวานนิดๆสุดยอดเลยค่ะ เป็น Yoghurt ที่แบบ เหมือนจำหน่ายในเซเว่นเลยค่ะ เนี่ย ทำจากนมโรงเรียนที่เด็กๆไม่ทานแล้วค่ะ นมที่เหลือจากโรงเรียนนะคะ สามารถทำ Yoghurt ได้ค่ะ เยี่ยม